สัตว์เลี้ยงที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะครับ ตอนนี้เขามาขออาหาร เอาผมจะให้อาหารนะครับ นี่ นี่คืออาหารนะครับ อ่ะ เอาไป ไปแล้วครับ เริ่มกินอาหารแล้วครับ โยนไปไกลเขาไม่ เขาไม่รับ เขาบอกว่าเอาไม่ใกล้กูตัว กูจะกินได้กินท่านเอาตรงนี้ก็ได้ ตรงใกล้ๆมึงนี่เอา กินเข้าไป อิ่มหรือยัง เอาโอเค หาดูได้ยากนะครับ ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ผมเลี้ยงไว้ใน สวนผมเอง โอ้ น่ารักมากครับ น่ารักมาก ใครสนใจอยากจะเพาะเลี้ยงนะครับ เอาน้ำมัน ของมันนะครับ ไปทาตรงที่ตรงไหนที่ เป็นแผลเป็นนะครับ เนี่ยจะทำให้ท่านหายหรือตรงไหนที่อยากให้มันใหญ่ เช่นเพิ่มขนาดอวัยวะของเพศชายนะครับ ก็ เอาน้ำมันของมันน้ำมันจิ้งเหลนนะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าจิ้งเหลนนะครับ สุดยอดตรงนี้กำลังเพาะเลี้ยงอยู่ครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ สงสัยคุณหิวมากครับ อ้าวเหลือชิ้นหนึ่ง กินเลยกินเลยเพื่อนโอเคงับเข้าไป กินเข้าไปเออนั่นแหละ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ไม่อร่อยเหรอมองหน้าข้าเหรอ สุดยอดครับ